อ่ะก็นี่จะเป็นคลิปแรกของการอัปเดต list deck นั่นเองนะก็คือหลังจากนี้ผมจะทำ list deck ที่ผมแบบเล่นทั้งหมดอะ เอามาที่ผมเคยเล่นแล้วก็เคยจัดอะแล้วก็เอามาอัปเดตใหม่ให้มันแบบว่า ตามยุคของมันอะอะไรอย่างนี้เผื่อบาง deck อะใส่การ์ดใหม่เข้าไปด้วยก็อาจจะได้แบบว่าเห็นลูกเล่นที่มันใช้งานได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ ก็คลิปแรกคงจะเป็นของทามาโยระเลยครับ หลังจากที่เราลงคลิปนั้นไปครับคลิปแรกของทามาโยระก็คือเป็นมิโกะสาย เป็นทามาโยระสายมิโกะอันนั้นแต่อันนั้นคือยังไม่ full พอไงอันนี้คือผมจัดมาแบบ full เต็มที่แล้วเติม PR เรียบร้อยแล้ว ก็แน่นอนครับไล่ลายครับผมก็ไล่ลายมิโกะเหมือนเดิมนะก็คือจะไปไวๆเลยคลิปนี้แบบคลิปหลังจากนี้คือคลิปพวกนี้จะไปไวมากก็คือแค่มาให้ดูเฉยๆว่าตอนนี้ใส่อะไรบ้างแค่นั้นเอง อ่ะก็เกรด3ยังเหมือนเดิมครับเป็นทามาโยระ3ใบเอาไว้ persona แหละ เกรด2ก็จะเป็น ลาลามิ4แล้วก็ลิลิมิ4นี่แล้วก็เป็น มิโกะตัวหลักของเราครับเอลบา4ใบ ก็สายนี้ผมก็ปรับแต่งมาเต็มแบบ full เต็มร้อยแล้วก็คือเอาไปเล่นมาก็ เรียกได้ว่าโคตรโหดเลย ตอนแรกก็คิดว่าจะกาวๆนิดนึงแต่เล่นไปเล่นมาสรุปมันโหดจริงมันโหดแบบโหดจริงๆนะเหมาะกับมากๆกับสายมัน ก็ยังอวยเหมือนเดิมนะสายนี้ก็อยากแนะนำให้เล่นกันก็ต่อไปก็เป็นเกรด1ครับ PG 4ใบเหมือนเดิม แล้วก็ตัว โฟเทลก็4ใบเหมือนเดิมครับตัวหาของตัวเติมโซ แล้วก็เป็นมิโกะ ตัวนี้ ใส่3ใบครับก็ <coughs> เพิ่มชื่อให้มิโกะได้ง่ายๆเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดใครอยากจะใส่เป็นศาสตราจิ้งจอกอย่างไอออเดอร์ที่โซบัส2ลบฐานะ10,000เอามาใส่ก็ใส่ได้นะก็ ยอมลดความเสถียรของสายมิโกะลงเพิ่ม การป้องกันเพิ่มขึ้นก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่เอาจริงก็เวลาเล่นจริงก็ไม่จำเป็นหรอก เพราะว่ามัน deck นี้มันตีตายได้จริงๆครับมันตีตายจริงๆแค่ ride แค่ persona ride แค่ครั้งเดียวอ่ะมันแทบจะเอาชนะได้เลยนะ อ่ะต่อมาก็จะเป็นนี่ครับเกรด1 PR ครับของสายทามายุระนี่ครับ เป็นตัวทั้ง ช่วยหาของเติม soul แล้วก็ได้จั่วคืนได้ด้วย แล้วก็เก็บของได้ด้วยนะบางทีเราโดนตีตกตบไปอย่างเงี้ยแล้วก็ ใช้ออเดอร์นี่เก็บจาก drop เข้า soul ได้เหมือนกันทำให้แบบว่าตัวเล่นเราไม่เคยขาดแน่นอน เรื่อง soul ไม่ใช่ปัญหา อ่ะ trigger ก็จะเหมือนเดิมครับ trigger ก็จะเป็น คิมิโกะ4แล้วก็ฟอนมิโกะ4นะอันนี้ไปเติมแบบฟอยมาด้วยนะแล้วก็ ฮิวมิโกะ4แล้วก็จะเป็น over 1แล้วก็ดอ3ครับ อันนี้ผมอยากจะใส่ดอเฉยๆไม่มีอะไรครับแบบเผื่อได้ดอเท่ๆอะไรอย่างงี้นะ แต่ก็ถ้าเกิดแนะนำใครอยากจะใส่คีก็ใส่คีได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าคีก็เก่งกว่าอยู่ดีนะ ตอนที่ไปเล่นมานี่คือโอกาสใช้ดอนี่คือ 10ตาได้ออกสัก2เกมอะผมเป็นคนไม่มีดวงไง ก็จะมีอัปเดตประมาณนี้แหละครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆ ก็คืออย่างเช่นพวกยูจีนเนวาน่าอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่ผมไม่ทำคงจะเป็นโอเวอร์ลอดกับมิโกะอะไรนะ ไม่ใช่ดิบัฟซาก้า โอเวอร์ลอดกับบัฟซาก้าคือ2 deck นี้ผมจะไม่ค่อยจัดนะ เพราะว่ามัน deck มันค่อนข้าง fix ของตัวเล่นแล้วก็ รูปแบบการเล่นมันค่อนข้างง่ายครับ ก็เลยแบบไม่มีความจำเป็นจะต้องจัดให้ไปดูเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดต้องการก็บอกผมได้ครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะ แต่ก็ ถ้าเกิดไม่มีใครขอผมก็ไม่ทำแค่นั้นเอง ก็ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ ก็คงเป็นของ UG นะ